ศักยภาพทางการกีฬาวอลเลย์บอลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ประการที่หนึ่ง ในช่วงระยะเวลาก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากอดีต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ที่ร่วมในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทย ให้มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ และช่วยเผยแพร่กีฬาวอลเลย์บอลในประเทศไทย ให้เจริญเติบโต ในฐานะที่เป็นนักกีฬาทีมชาติและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ส่งทีมกีฬาวอลเลย์บอลเข้าร่วมแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย กีฬาระดับอุดมศึกษาที่จัดขึ้นโดยคณะกรรมการกีฬามหาวิทยาลัย และสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมาโดยตลอด นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังมีส่วนสนับสนุนให้นักกีฬาได้มีโอกาสเล่นกีฬาวอลเลย์บอลในนามทีมชาติ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาโดยตลอดเรามีนักกีฬาที่ส่งความร่วมมือกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจนได้เหรียญทองซีเกมมาหลายสมัยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประการที่สอง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ให้ความร่วมมือในการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในระดับต่างๆ รวมทั้งล่าสุดได้จัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลในระดับอุดมศึกษา Invitation ซึ่งเป็นการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับอุดมศึกษาเป็นอย่างดี และยินดีที่จะร่วมมือในการจัดการแข่งขันครั้งต่อไป เพื่อร่วมพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับอุดมศึกษาให้มีศักยภาพสูงขึ้นสู่ระดับนานาชาติ รวมทั้งล่าสุดที่จัดขึ้น คือการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบเก้า นนทรีเกม ประการที่สาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้พัฒนาศักยภาพในการบริหารจัดการในด้านกีฬาวอลเลย์บอล โดยมีบุคลากรทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล มีการจัดการหลักสูตรการเรียนกีฬาวอลเลย์บอล และหลักสูตรโค้ชกีฬาวอลเลย์บอล รวมทั้งผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลที่มีความสามารถในการจัดการแข่งขัน และเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลได้ ในระดับโรงเรียน และระดับอุดมศึกษา หรือต่อยอดให้เป็นผู้ฝึกที่ดีในนามทีมชาติไทยต่อไป ประการที่สี่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความพร้อมทางด้านอาคารและสถานที่ในการใช้อาคารและสถานที่เป็นศูนย์พัฒนากีฬาวอลเลย์บอลทั้งในร่มและชายหาด รวมทั้งมีสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมให้กับนักกีฬาได้ในระดับเยาวชนทีมชาติและทีมชาติ เพื่อพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลให้เป็นผู้นำในอาเซียน และเป็นผู้นำในเอเชียต่อไป ประการที่ห้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความพร้อมทางด้านบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในระดับรากหญ้าที่จะพัฒนา Physical Literacy ไปจนถึงนักกีฬาอาชีพ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญที่มีผลงานทางด้านวิชาการ งานวิจัยที่จะมาให้การสนับสนุนการสร้างองค์ความรู้และงานวิจัยให้แก่กีฬาวอลเลย์บอล เพื่อพัฒนาบุคลากรทางด้านกีฬาวอลเลย์บอล ตั้งแต่ระดับผู้ฝึกสอนวิทยาศาสตร์การกีฬาและนักกีฬาให้มีศักยภาพสูงสู่ระดับโลกต่อไป ประการที่ หก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความพร้อมในการเป็นศูนย์กลางการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับรากหญ้าของประเทศไทย โดยใช้อาคารสถานที่และผู้เชี่ยวชาญของภาควิชาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ รวมทั้งบุคลากรของ
โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษามาร่วมพัฒนาและวิจัย ต่อยอดสร้างองค์ความรู้ เผยแพร่องค์ความรู้ในการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในระดับต่างๆ ให้แก่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะพัฒนาเป็นทีมชาติต่อไป ประการที่ เจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความพร้อมที่จะใช้วอลเลย์บอลอะคาเดมี่เกษตรศาสตร์เป็นศูนย์กลางการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอบรมพัฒนาผู้ฝึกสอนระดับ หนึ่ง สอง และ สาม และผู้ตัดสิน รวมทั้งการจัดการแข่งขัน และอบรมทางด้านเทคนิคต่างๆ รวมทั้งสามารถใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมเก็บตัว เป็นศูนย์พัฒนากีฬาวอลเลย์บอล ทีมกีฬาวอลเลย์บอลในประเทศและต่างประเทศ ประการที่ แปด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีโครงการนักกีฬาผู้มีความสามารถพิเศษ โควต้าพิเศษนักกีฬาทีมชาติ เยาวชนทีมชาติ ปัจจุบันมีนิสิตที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ กำลังศึกษาอยู่ที่ภาควิชาพละศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ และประการที่ เก้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีวิทยาเขตต่างๆ ที่มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย ในการสนับสนุนกิจกรรม ภายใต้โครงการความร่วมมือดังกล่าว เช่น วิทยาเขตกำแพงแสน มีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ที่มีอุปกรณ์เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การกีฬา ทางด้านการเรียนการสอน การอบรม การฝึกและการศึกษาวิจัยตลอดจนสาขาวิชาภาษาต่างประเทศ ที่มีนิสิตที่มีความเฉพาะทางภาษาต่างๆ ที่สามารถช่วยงานสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เป็นอย่างดี